ทุกคนที่ผมเคยบอกว่าผมจะถือ500 sub แล้วผมถึงจะอัดคลิปใน Roblox ใช่ไหมผมว่ามันไม่ทันออนแล้วถึงชาติหน้าแล้วไม่ถึงถ้าผมจะเล่นเกม World Conqueror 3อ่ะอาจจะเล่น Roblox เลยละกันทำไมมันเบียวนะ แบบนี้นะ โอเค ผมเล่นเก อะไรดีเก ผมจะไม่สอนวิธีผมจะให้ถือ500 sub ก่อนที่ผมจะสอนไอ้พีโนเดตวิธีหารูแบบ คนไร้ปัญญาส่วนผมจะเล่น TDS หรือว่าผมจะเล่นเกมเรือล่มดี เล่นเกมเรือล่มดีกว่า TDS มันใช้สมาธิเยอะนะครับเดี๋ยวผมเผลอเอามือไปชนโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์มันหล่นลงมา คือเกมนี้นะทุกคนมันเป็นเกม มันเป็นเกมใน Roblox ที่มันเป็นเกมที่ดีกว่า Titanic ผมว่าแล้วแค่กราฟิกที่แค่ใบพัดเรือหมุนไม่ได้แต่ใครมันจะไปสนใจใบพัดเรือหมุนใช่ไหมล่ะเพราะคงไม่มีใครมาต้องใบพัดเรือ หมุนหรอกเพราะฉะนั้นผมมี game pass กับดันแต่ค่ะผมเจอเกมนี้มา1,000โลได้อะ ผมเจอไป1,100 โลอะ เยอะมากเลยผมว่าผมใจจะเป็นคนอับปี แล้วผมต้องซื้อ roleplay ด้วยอุปกรณ์ roleplay หมดเลย ผมเปิดเสียงเพลงผมเปิดเสียงเกมนะ อันนั้นผมเปิดเสียงเกมเลย โอเคได้ยินกันใช่ไหมผมว่ามันน่าจะเข้ากับผม เราต้องตั้งชื่อเลย อันนี้ชื่อขวาล่างขวาล่างต่อถ้าคุณเห็นนะ ไปตั้งชื่อโอเคนะครับไฟฟ้าจาย แค่ใช่เดียว แต่ผมสอนวิธีไว้ที่หลังนะ โอเคก็คือไม่ยากนะ วิธีเล่นเกมนี้ต่อนี้ ผมมองมันไม่ค่อยเห็นเลยอะคุณผู้ชมเขาบังอยู่อะไม่ใช่คุณผู้ชมดิโทรศัพท์ ที่อัดวิดีโอจบวิดีโอก่อน อันนี้ครับคือเปิดไฟถ้าคุณมีเรือบกลงด้านซ้ายตรงนี้นะเห็นเมาส์ผมไหมตรงด้านซ้ายอันนี้ คือจบ reset ต้อง reset เลยให้ตั้งชื่อไว้ตั้งชื่อ roleplay ไว้อะแต่เราต้อง spawn ที่เดิมอะ อันนี้คือเปิดว่าถ้าคุณอยากท้าทายว่าเคมีถ้าเราตกน้ำมันไม่ตาย ก็คือเนี่ยได้แหละเข้าใจไหม คิดว่า Vice captain แคลิฟอร์เนีย เซ และเซ ทูวี แฮปทู บัส ไอ เวอร์ อีโร และ แล ดิ โอเชียน วีมัส แคฟู พิมพ์ยากมากทุกคนโอเคอันนี้เป็นการตัวภูเขาแล้วก็แข่งผมเห็นเรือเมื่อกี้จอดอยู่ที่แชร์เบอร์ คือเกมนี้มันชอบแยกตามแบบตามแล้วเลยถ้าแบบเราคงต้องเปลี่ยนยศตัวเองในแรงกับตัน มันจะมีเด็กเสิร์ฟกับลูกเรือที่เป็นยศอื่นที่ว่าไม่ต้องเสือกใครเพราะว่ายศนี้มันมีหลายคนได้แต่ยศ captain เนี่ยสิ ผมว่าภูเขาน้ำแข็งมันได้ถือว่าภูเขาน้ำแข็งอยู่ดีมันจะโผล่มาเลยนะทุกคน โอ้โหทุกคนตาโอเคมันเงียบมาก เนี่ยทุกคนตาโอเพมันเงียบมากไม่มีใครโอเพที่ผมยืนเจ้าใหม่มาถึงผมด้วยเพราะว่าตัวโทรศัพท์ผมประมาณแป๊บพิมพ์ของผม ใช่มันเลยทำให้ผม เล่นนั้นไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าเดี๋ยวโทรศัพท์มันล้ม แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ตอนจะจมแล้ว แต่ตังก็ มีอยู่ ที่มันไม่ใช่บวกไอ้พระจารายมันคือบวกของตอนทัพเรือมันไม่ใช่บวกของฝ่ายดาวเดินเรือทางนี้ พอจะโอเคตามทำไปแต่ไม่เท่าไหร่เพราะว่าคนส่วนใหญ่อาจจะไม่ ผมจะบอกว่าต้องไปเช็คดีไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นหน้าที่ของเรือซึ่งผมเป็น captain ไม่ใช่ captain เป็นรอง captain โอเค เซอร์อูไอซ์เบิร์กคนเยอรมันเหรอเนี่ย ซีอูสไอเบิร์ส ว่าดู เชี่ยวอะไรประมาณ ให้เวลาเบกาโฟน ทุกคนมาที่เรือหมดเดี๋ยวนี้ ที่จริงผู้หญิงกับผู้เด็กต้องลงไปก่อนนะแต่ว่าคนในเกมมันไม่ค่อยมีใคร roleplay ต้องมีผู้จัดการแบบอู้เยอะๆถึงมัน แบบเอาปืนไปชาร์จขู่เอือแต่อย่างไรมันต้องไม่ฟังอยู่ดีเพราะว่าเอือเป็นคนที่เขารู้ว่าปืนมาฆ่าคนไม่ได้เขาอะไรไม่สนไม่แคร์ เอามาให้เป้เหรอ โอเค มีฮิสไอซ์เบอร์ผมอาจจะต้องยืนเล่นเกมไปก่อนนะเพราะว่า เรามองไม่เห็นอะไรเลย ไม่ผมมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่าผู้ชมบัง มันจะรีบไปเรืออะไรของ มันทุกอย่างจัง ผมมีเกมพาเรือบกราคา800โลอยู่แล้วผมไปเอาเรือบกเลยแล้วเรือผมแนะนำเอาเรือบกที่มันจะขึ้นยากนะเหอะแต่ว่ามันมีทางขึ้นสองอันซึ่งมันทำให้คนอ่ะไม่มาเบียดกันจนทำให้มันเป็นทำให้มัน วุ่นชุลมุนวุ่นวาย ถึงมันจะขึ้นยากก็ถึงตอนที่เราขึ้นผมขึ้นไปได้ทีอะวันแล้วขึ้นได้ที่จริงมันต้องมีปัญหาอะไรตรงนี้อะ เนี่ย ผมนะไปก่อนผมไปก่อน ขึ้นยากเลยทุกคนถึงไม่ค่อยมีใครอยากใช้เลยก็ใช้เรืออีกลำนึงมาแล้วขึ้นให้มันจะมีทางขึ้นตรงด้านหลังเรือ เกมนี้ไม่มีบันไดขึ้นด้วยในประเด็น กด stop ship ทุกคนผมเกลียดเรือลำนี้ โอ้ ผมเกลียด การขับเรือลำนี้ แต่ก็เป็นว่าฟ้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 า มันคือยากเกิน แถมมีหน้าจอโทรศัพท์ประมาณอีกคือยากกว่าเดิมที่อัพไป17 นาที โอ้โอ้โอ้ผมอยากตาย โอ้ โอ้ เออ คือน่าดี คือใจบายเลย เป็นบ้าเลยแล้วคือโอ้โห นั่นแหละเรือที่เราจมอยู่เราจะไปส่งเรือช่วยเรือไปแล้วก็คือเราขับไป โอ้โห อู้อู้อู้ นะครับอ้อไปทุกคนที่นี่ค่ะถ้าผมไม่เธอเราเขาคงส่วนใหญ่จะชอบด่าผมว่าให้ไปเข้ามาไปก็ได้ด่ากลับว่าทำไมไม่บอกผู้โดยสารที่มีว่าอ่อน1 ล้านคนซึ่งมันไม่เห็นเรืออีกลำนึงมันจะมีเรือบกมาอีกลำนึงที่เป็นเรือแคลิฟอร์เนียเอ้ย ที่มันเป็นเรือเวอร์ชันที่ชื่อในชีวิตจริงของมันนั่นคือเรือคาโด คาอะไรวะคาอะไร คาโทเพียอะไรนั่นแหละ จริงๆคาโนปิอ่ะมันจมหลายอย่างเป็น Titanic ก็ได้เป็นฟิทาเดลได้ไม่เพราะข้างใต้เป็นแล้วโมเดลมันเหมือนว่าจะเป็นเรือ Titanic มันไม่ได้มีเรือมันมีเรืออยู่สามลำเกมนี้เป็นเรือ ช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมปีทศวรรษ1860แล้วก็เรือเป็นเรืออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้โอวานี่ เป็นเรือปล่อยเดียวนะเป็นเรือขนาดเล็กแล้วก็ได้เป็นเรือช่วงปี1900แล้วก็เรือคาโนปิปี1010 1910โอ้เรือไม่ต้องช้าเกิน18เองความเร็ว18เนาะ ช้ามาก อีกลำนึงต้องไวเท่ากันนะทุกคนมัน อีกลำนึงต้องไวเท่ากันไอ้เรือแบบนั้นอะ แต่เรือสองลำนี้มันไม่มีชื่อนะทุกคน ตั้งชื่อได้อาจารย์ตามใจชอบเลย จะเรียกเองก็ตามใจชอบ โอ้เสียงเกมนั้นเกิน โอ้สเตส เจส จา จีเดบเดบิดีเดบดีบูเดบูเด S S ผมพิมพ์เช็คอยู่คาโท เพียคอมมิน S S คาโทเพีย คาโรเปียคาโทเพียได้ไหม โอ้ย ติดอะไร มันติดอะไรของมันไม่เห็นมีอะไรให้ติดเลย เราจะขับไปใกล้เพื่อจริงๆมันต้องไม่ควรขับไปใกล้นะคะเรือมันโตแบบ เรือลำใหญ่มันโตแบบมันทำให้น้ำดูบางทีอาจจะดูเรือช่วยเหลือให้จมไปจนได้ซึ่งมันคงไม่มีอะไรมหาศาลแต่น่าจะทำให้จม อุบัติเหตุให้จมได้อ่ะ มันจะโดดเข้ามาเองแล้วกัน หยุดก่อนแบบนี้ เดี๋ยวกูเข้าแบบว่ามันหยุดเรือ บอกให้หยุด บอกให้หยุด เดี๋ยวกูเข้าแบบว่ามันไม่ยากไฟยากจะมาดีหรอก เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา อย่าทำเรือเฮ้ย เดี๋ยวกูพูดแบบว่า อันนี้นะเห็นไหมมันบอกผมบอกมันจะขึ้นแบบบ้าค่ะมันจะขึ้นจำไม่ได้แล้วทีเขาก็จะโชว์กันตรงบันไดเพราะเกมนี้พูดไม่มันไม่ได้ทะลุเราได้มันจะโชว์เราได้อะไรประเดี๋ยว กูพูดแบบมันขึ้นอย่างเร็ว แค่ certificate ผมรู้พ่อแบบมาไปไม่ได้ฟังยังดูทางอยู่ หรือทางเรื่องอะไรจะเป็นจะใช่จุดตายทุกคนส่วนดูมาซื้อจับไม่ค่อยเข้าตาจะดีค่อย ผมซบ เนี่ยเห็นไหมมันคือจะมาเป็นซอมบี้เลยทุกคนจะซอมบี้ปีนกำแพง อะไรก็คือว่าถ้าเรือมันจะหักผมต้องรีบขับหนีไปแล้วไม่ที่มันดูไม่ได้หรอกแค่เพื่อความ สมจริงสมจัง16 นาทีแล้วที่จริงมันยาวครึ่งชั่วโมงเลยนะไอ้ตาโดนภูเขาน้ำแข็งว่าได้ออกท่าเรือยังมาตรงสมบูรณ์อ่ะ นี่ขนาดผมมาตรงช่วงครึ่งเกมท้ายแล้วเนี่ย ที่เราตรงที่แชร์เบิร์ดนี่คือกินเวลาไป5 นาทีเลยว่ะนะออก ดูแล้วไม่มีใครฟังหรอกไม่มีปืนเลยแต่ใช้ปืนคนเดียวนะผมไม่มีผมที่จะปีนขึ้นไปอะไรปีนขึ้นไปทีปีอ่ะ จื้อแบบ อยากตายเหรอ บิ๊กวีคืออะไรอะทุกคน